กองจิ้มกึม เฮ้ย ปวดเดีย สวัสดีครับผม พอกันตอนแรกครับหลังเลิกงาน กับบรรยากาศตอนแรกครับผม สักเห็นแดดครับมื้อนี้หลังจากผ่านไป สี่หามือครับผมฝนตก ตกสี่หามือครับผมตาตกบางแห้ง ตกพ่อลินตาตกบนมือครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ ปลาเขาปลานี่งานนี่เพิ่นเจียวออกออกแล้วครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ ยังมาเสานกเขาล่าหลายครับยังมาเสา เดี๋ยวให้มีเวลาบ้างครับผมเดี๋ยววันอาทิตย์ จะมาจัดสักมือครับผม บางงานงานขั้นในขั้นในเจียวครับบางงานบ้างครับพูดนะ ยังเหลืองอำลามอยู่ครับ ตัดใส่กับแสงตะเวนสีเหลืองอำลามงามเลยครับผมบรรยากาศตอนแรกครับนี่ครับ ส่วนปุ่นขั้นในเจียวผม ตรงใส่ผมคิดว่าประมาณเดือนสิบเอ็ดแล้วครับผมเพิ่นจะเจียว วันนี้พามาใส่กุ้งครับมื้อนี้ พามาใส่กุ้งครับหลังจากเลิกการเลิกงานครับผมหาอยู่หากินนึกเอาบ่ได้ไปใส่ครับบ่ได้เลาะใส่ ขันบ่เขา ขันหยุดงานหรือเลิกงานกับ ขันบ่ขึ้นภูกับลงน้ำครับผม เลาะครับผม นี่นะครับหากินอย่างเดียว ป่ามันซ้อผมป่ามัน ครับไม้เก่าครับผมไม้ที่เคยได้ปลาดุกกันละ ไม้ที่เคยมาใส่เบ็ดเดี๋ยว ให้มีโอกาสดีครับผมผมจะมาใส่เบ็ดแก้มืออยู่ จะมาแก้มือครับเนาะ มาแก้มือของเก่านะครับ นี่ละมองนี่ละมองที่เคยใส่เบ็ดนะครับ นี่ละ มองไงครับผมมองเคยอยู่เคยกินครับมองนี่เคยหาอยู่หากิน ได้นกเป็ดก็ได้ข้องนี้ครับผมได้ปลาดุกก็ได้ข้องนี้ครับ วันนี้มาตุ่ม ดักปลาครับ ไอ้มุงดักไอ้กุ้งครับผม มุงดักกุ้งนี่ใส่ตื้นครับผมนี่ ใส่น้ำตื้นครับนี่แบบนี้ น้ำมันตื้นแบบนี้ครับ แต่ว่าพวกมุงดักปลาจะใส่ซื้อซื้อหนาผมผม ไปครับผมเบาไล่ครับลุยเลยครับ เบาไล่ครับพี่น้องอาจจะรำคาญอีก เบาเลยกับคือครับผม เบาเนี้ย เงียบแน่นะครับ เงียนี่ ขนมปัง กับข้าวเจ้าครับผม สูตรมั่วๆครับลองมึงครับผมมันสิมานบ่ เดี๋ยวผมสิใส่อันนั้นก่อน ใส่มุงและกุ้งก่อน มึงครับมันสิมานบ่ ใส่ไว้แรงตอนนี้ แรงมือนะผม เจอกันสาวเดียวแล้วครับสาดเงาเลย สาดเงาแล้วครับผม มือแรงหมดละมือแรงของมืออื่น ช่างสิมายามทีเดียว ขันมันได้ก็จะได้ใช้แรงนะครับขันมันได้ ขันมันได้ก็สิแม่นอันอันเก่าผมปากป๋องเก่าน่ะ ขันมันได้ก็ได้ ต้องใส่หน่อยครับผมใส่หลายไปได้ เพราะว่ามันมีสี่หลังครับ มันจะพอกันดู นี่ครับผมหลังแรกแหกมัน ปั๊บเขาให้ อืม มันเด้อ นี่ หูดซิปครับบานนี้ จวด เรียบร้อยซ้ำนี่แหละครับว่ามีอย่างมากไหม เบิ่งครับขนาดยังเป็นกุ้งนี่เราเห็นตัวครับนี่กุ้งใหม่ กุ้งไฟ มันซ้อผมโอ้ลมลมลม นี่ครับถิ่มตรงนี้ได้นี่ นี่ กุ้งมันมักอยู่น้ำหาดทรายนะครับเนาะ ยำแรงมันขึ้นหาดทรายยำแรง นี่ เรียบร้อย เบิ่งครับพอถิ่มลงครับปลาซิวน้อยแล่นลำลำลำครับโอ้ย มาเด้อ หลายป่านนี่ มัดตัวครับป่านนี้ อืม มัดเรียบร้อยหลังแรกแหกมันครับผมพุ่น ปัตตะลงนะครับผมปลาซิวเรียนรูไลรูไลครับพุ่นเขาไปแล้วพุ่นปลาซิวโอ้ย สุดยอดครับเบิ้ง เข้าเดี๋ยวครับผมปลาซิวเข้าไปแล้ว โอ้ยคัก นี่ครับผมหลังสองใส่นี่ครับหลังสอง ก็ต้องแทรกกันครับผม แทรกกันนี่ละจุ่มกันไม่นี่ครับผม เดี๋ยวแซ่แล้วพาไปหาเลาะยิงนกเป็ดครับ หาเลาะยิงนกเป็ดหาเทียนได้กินแรกครับผมหาเทียนได้รับ ย่างนกเป็ดสองตัวครับในตู้ข้างในกินอยู่ ถ้าก็สิหาเติมครับ ผุนละครับผมมันทิศผุนละก็จะไปหาลามันลาคัก อ๋อ มันหมานเด้อ ก่อนเดียวพ่อ นี่ เดี๋ยวโอ้โอ้ย เตียสายเสียกของของ นี่ครับหมองหนึ่ง หมองนี้ใส่นี้ครับผม บ่ใส่ไก่ครับ จอมลงนี่เนี่ยยังไงเนี่ย เดินไส้ครับผมกุ้งมันมักอยู่ครับผมกุ้งไฟ มันมักอยู่เดินไส้ตัว ขั้นเฮียแสดงว่าเกาหลีรัก เสียผมนี่ ไม่มีชุ่มมือหรอก ไปครับผม หลังต่อไปครับ สองหลังนั่นใส่เรา หลังแรกนี่เข่าบักหลายเลยครับขนาดขั้นได้ อันนั้นนี่ขั้นหอดขามือครับผมเมือง หลังแรกเลยพ่อเบิ้งครับผมหลังแรก เดี๋ยวใส่หลังนี้ก่อนครับ ใส่ซุ้มนี้ก่อน นี่ นี่ครับผม ใส่มีหลังนึง มัดครับมัด ใส่มันเอียงสิละ เนี่ย ขั้นไล่ตากับขอโทษขอไปครับเด้อหันผมหันกล้องไว้ก็ได้ ไปครับผมหลังที่สี่ครับ อันนี้มุงดักปลาครับผม ไอ้ มุงดักกุ้งเรียบร้อยแล้วครับ บ่ใส่ไก่กันนะผมนี่ หลังแรก นี่ครับหลังสอง จุ๋มเนี่ยครับห้องไกลๆนี่ ต้องมาใส่ไก่ครับผม เอาจ่อๆกันนี่ละ เดี๋ยวมือน เดี๋ยวมือนตอนแรกครับผมไม่มือนเสามือนตอนแรก สาวเดียวเลยครับเจอกันสาวเดียวเลย นี่ ช่างกับลีนมาซ่อมครับผมเห็นยังกับซ่อมมันส้มที่บ้านนี่ เคยเห็นเลยบ่ นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหลังแรกที่ผมใส่อันมุงดักกุ้ง เอ้ยคักอีหลี ขนาดขั้นเมียบ้านไหม ตอบมาสั่น เอ้ย โคตรเลี้ย หลังแรกเขาบ่หลายเลยครับผมหลังแรก แต่ว่าหลังโอ้ยหลังสองครับผมเบิ่งหลังแรกครับผม เบิ่งผมสู้เบิ่งเด้อ อยู่ในอยู่ในรอบ เบิ่งครับผม อยู่ในมุงดักกุ้ง เบิ่งครับผมสู้เบิ่งไกลๆเลย นี่ขนาดข้างในครับของนี่ครับนี่นี่ขนาดข้างในหมดมือ เบิ่งครับปลาซิวน้อย เฮ้ยคักคัก สุดยอดครับผม นี่แหละครับ รอมึงซอครับเด้อ หลังนี้มันเจียงหลังนี้มัน จังไหนบุ มันคืออยู่มืดแต่สินี้ หลังนี้เขาครับผมแต่ว่าเขาบ่ไหล ไปครับผมครับห้องครับเจอกันมืออนตอนแรกครับผม สาดเงาเลยครับผม มือนเศร้ามากหรอมือนเศร้าปล่อยมีละ มูยังมารักกูที่ ไปครับครับผมครับผม สวัสดีครับผม พอกันตอนแรกครับ ตอนแรกมือฝนตก โอ้ย ฝนฟ้าเขาเป็นใจครับผม ขนาดหนาหนาวเขาจะได้เกี่ยวฝนยังตกเสย เมืองครับผม คุณ คำมาพ่อฝนมาตกห้ามอีก เบื่อนายฝนเบื่อนายฟ้า สิไปเอ็นยังประเทศครับผมอยากกับน้ำฟ้าน้ำฝนจ้ามือนี่ เออจมให้ฟ้าฝนครับพี่น้อง <laughs> ผมยังครับจมให้ฟ้าให้ฝน ย่ามจะไปเฮ็ดหยังมันก็บ่ตกครับ มันมันตกครับย่ามจะไปเฮ็ดหยังนี่ตกดีโพด แต่ย่ามมันนอนอยู่ห้องนี่ฮ้อนๆบ่ตก เอ้ย ผ่อนตอนแรกครับผมจากการเลิกงานครับ เลิกงานกับฟาร์มมาเลย ยามคำควัน คือเขาครับผมหลังจากที่ใส่ใบมันครับ มุงดักกุ้งกับมุง ดักปลา เบิ่งครับสิมานบ่ คันในร้านก็สิปล่อยครับ เอาแต่พ่อกินครับผมหาแต่พ่อกินบ่ได้เอาไปร้านครับบ่ได้หาไปขาย หาแต่พ่อใส่แรงครับผม นี่แหละครับเลิกการเลิกงานมาทั้งสี่ละบ่ได้ไปกินเหล้าน้ำมูหรอก แต่ละมือนี่อยากไปอยู่ครับผมให้งบเวลาไป หาตำราเฮ็ดคลิปครับผม ไปครับผมพอไรห้างฝนตกค่ำเปียกมาแล้ว เบิ่งครับผมพูดอ่ะ ตกแห้งบ่แห้งอ่ะ เบื่อหน่ายไหล สิเขาหน้าหนาวเราฝนตกเสียครับ ฝนฟ้านี่ บางทุ่งหน้าเกี่ยวเขาแล้วครับผม บางทุ่งหน้าเกี่ยวครับ เฮ้ยครับผมอัญญะสินครับผม ก็ต้องเสียด้วยครับ บังเดียวนี่เป็นโลครับผม พูดนะ เบิ้งครับ หมู่บ้านนี้ หลังจากที่ผมมัน ทิมลงแป๊บเดียวครับผม ไต่ซนสั้นซนสั้นซนสั้นเฮ้ย คักแท้ปะหมานครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ ของโฟมออกกองโฟมนะครับผมไม่จะตาย สิปล่อยคำในร้านกับสิปล่อยผมเลือกเอาแต่ตัวแต่กินครับผม เบิ่งครับอัญญะสินแล้วครับผม กองจุ่มกึ่ม เฮ้ย ปวดเดีย เขาลงน้ำ เฮ้ย พอดีครับผมผักอีตูอยู่หลังโรงงานกำลังงามพอดี ถือฝน สามสี่มือมาคันนี้ สามสี่มือมาหยุดสองมือโต๊ะอีกเหรอ โอ้ แนวใด ตกดีให้ฝนนี่ เบิ่งครับ หลังเดียวด้วยครับนี่ ไปเบิ่งหลังสองมันนี่เป็นยังไง จังเบอร์ ยอดปลด เปียกมาแล้ว เบื้องหลังสองครับผม สุดยอดครับคุณนะ เบื้องครับ ทึ่งปลารสทึ่งกุ้ง เอา เอาอะไรเอาหมดครับผม นี่ละ เดี๋ยว เอาเงี้ยวกันเงี้ยวจะลงน้ำ ปลาหน่อยมันตายไว้ผมปลาหน่อย เทเลยครับ เอ้ย คัก อายะสิน เออตั้งฝนตกอ่ะ ตกแห้งโลดตกมันท่วมดู โคตรเดีย วนดีปานนี้ มุงดักกุ้งครับผม มุงดักกุ้งครับมุงกัน เอ้ยมุงดักปลาผมสองหลังกันไปครับ โอ้ยฝนถือหนากล้องบานี่จัง นี่ครับผม นี่มันสิมานบ่ ว่าจะเอากงมาดักจอนฟ้อนของผมบ่ได้มาดัก พ่อจอนฟ้อนครับมือ ตะได้มือครับ โอ้อันนี้ประมาณนี้ตัวนี้ ก็ตั้งมาถือ ของตั้งหัก ของใช้ลูกพี่ อันนี้ประมาณครับผมอันนี้ สิ มันย่อมมันย่ำครับ สิได้ปล่อย ซุ่มมันย่อมมันย่ำนี่ เดี๋ยวครับไปก่อน ไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังต่อไปสิมานบ่ นี่ครับหลังหนึ่ง เดี๋ยวนี้มันคำครับผมเลิกก็เลิกซ่า เลิกงานก็ได้ ขั้นบ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเขาครับต้องเฮ็ดงานก่อนจังสิได้เงิน โอ้ยหลังนี้ก็สุดยอดครับผม เบิ่งครับ อันนี้นะครับ ตัวใหญ่บ่ เบิ่งครับผมพุ่นปลาซิว นี่ตัวใหญ่ครับผม ไปครับพายเบิ่งกัน ใส่ถังไว้ เฮ้ย ฝนฟ้าเนาะฝน จุ่มไม่ฟ้าให้ฝนครับผม มันรู้เป็นใจยักยัง เบิ่งหลังนี้ครับ มาเติมเหมือนสิหลายบ่ เออยังปักมือ กุ้งบ่ยัง เบิ่งครับผม เดี๋ยวไปเรียกของครับ เอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง มาปวดมาเลยแต่ ถือต้องมงดักกุ้งครับผมพูดนะ ปลาซิวครับผม ปลาซิวน้อยกับปลาพวกปลาขาวน้อยครับผม มกเท่าไหร่ครับบัดนี้ ไปครับผมครับห้องมานี่พี่น้อง พามายามซะมีครับผม ฝนตกครับแมงดอก เปียกหมดแล้วครับ หากินน้ำได้ยากน้ำฟ้าน้ำฝนครับผม ไปใส่ก็บ่ได้ แบบยามนอนอยู่ห้องนี้ ฮ้อนว่าสัน แต่แดด ขอโทษขอไปครับเด้อ <laughs> แต่ว่าพี่น้องมามาจมให้ฟังอีก ให้จมแน่ครับผม จมแน่เบาแน่ ไปครับผมครับผมครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับเด้อ ขอบคุณนายชายขอบคุณพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกูทุกคนครับที่เขามาติดตาม ที่เขามากดไลค์ให้ที่เขามากดซับให้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อที่ไปใช้ก็ได้รอเบิ้งครับ สิขึ้นเขาลงน้ำกัน รอเบิ้งครับผม ช่วงนี้ฝนขนาดช่วงหน้าหนาวครับฝน ไอ้หน้าหนาวครับผม ฝนยังตกคือเก่า เงือดไหล ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้อาจจะจมเนี่ย เว้าเนี่ย ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ ขอโทษทุกกูทุกคนครับผมที่มาชมให้ฟัง ไปใส่มาใส่ยางน้ำฝนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ